ณ หมู่บ้านห้วยส้มป่อยแม้จะยังไม่มืดค่ำ เมฆฝนมืดครึ้มเคลื่อนเข้ามาปิดบังท้องฟ้าคล้ายพายุจะเข้า บรรดาต้นมะม่วงต้นมะยมปลูกไว้ตามแนวรั้วลำต้นมันลู่ไปด้านหนึ่งปานว่าจะหัก ทั้งบรรดาฝุ่นผงใบไม้ปลิวว่อน ป้าทองเมียของกำนันหาญ ร้องเอะอะให้หลานชายรีบลงจากเรือนไปเก็บพริกแห้งในกระด้ง ยังไม่ทันบอกให้ช่วยเก็บผ้าที่ตากไว้ในลานบ้านให้ด้วย เสียงลมมันดังเสียจนร้องตะโกนหากันบนบ้านแทบไม่ได้ยิน เรือนทั้งหลังสั่นครืนอย่างน่ากลัว บรรดาหม้อไหถ้วยจานตกแตกเสียงแหลมดังแทบนับไม่ทันจะเสียหายไปกี่ใบ ใครกันวะกล้ามาลองดีกับกูกำนันหาญ ต้องมีคนใช้คาถาเรียกรากษสมาเป่าลมเล่นงานแกแน่ ร่างท้วมของกำนันวิ่งเข้าไปในห้องชนิดไม่เกรงใจพุง ฉวยเอาปืนลูกซองสั้นออกมา บริกรรมคาถาดังงึมงำแล้วชูปืนขึ้นฟ้าเสียงปืนนัดนั้นแหลมดัง ทำให้พายุเคลื่อนจุดศูนย์กลางไปทางท้ายหมู่บ้าน หลังคาบ้านหลายหลังพังทลายฝนฟ้าคะนองกำลังจะตามมาอีก พ่อกำนันจะยิงปืนทำไม พายุมันจะเลยบ้านไปอยู่แล้ว เกิดลูกปืนหล่นมาโดนชาวบ้านจะยุ่งนะ ไอ้ก้านหลานชายวัยกำลังห้าวร้องทักขึ้นปากก็บ่นไปด้วย ยังตกใจเสียงปืนไม่หาย มึงเงียบไปเลยเจอวิชาฝ่ายตรงข้ามมันต้องรู้จักแก กำนันเป่าปากแรงอย่างโล่งใจ เหน็บปืนที่ซอกเอว ปืนไทยประดิษฐ์กระบอกนี้ เคยสร้างชื่อให้แกสมัยหนุ่มๆจากการปะทะกับโจรปล้นควาย แม้มันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ย่ำแย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์นักเลงปืน ไม่มีระบบนิรภัยบรรจุได้นัดเดียว ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึง ต้องจ่อยิงเท่านั้น อาศัยเป็นคนใจเด็ดย่างสามขุมเข้าประชิดตัวคนร้ายตอนทีเผลอกำลังจูงควายไม่ทันระวังตัวเหนี่ยวไกนัดเดียวปลิดชีพ ในลานบ้านถูกความมืดครอบคลุม ฟ้าแลบฟ้าร้องดังครืนครืน มีร่างผอมเกร็นเส้นผมบานเป็นพุ่มเดินเข้ามา กำนันยืนมองจากระเบียงเกิดอาการขนลุกซู่ เห็นแค่เงาก็รู้แล้วว่าเป็นไอ้เหิม เพื่อนร่วมตายสมัยเดินบนเส้นทางนักเลง ตัวเล็กหัวใจมันแกร่ง ไว้ทรงผมขัดใจแม่แบบนั้นไม่มีใครอื่น พอเข้ามาใกล้เงยหน้าขึ้นมา ฟ้าแลบทำให้เห็นใบหน้ามีแผลยับเยิน กำนันหาญแทบเข่าทรุด ยังไม่ปักใจเชื่อในทันที ร่างที่เห็นจะเป็นผีไอ้เหิม ร้องสั่งไอ้ก้านให้จุดตะเกียงให้ที พอชูขึ้นมา แสงไฟทำให้มองเห็นได้วับแวม เอ็งเป็นใครวะ มาทำไมมืดๆ ฉันเอง น้ำเสียงแหบพร่าตอบมา กำนันน้ำเสียงห้าวก็จริง ปลายน้ำเสียงสั่น ไอ้ก้านเดินมาดูยังต้องหลบด้านหลังอย่างขนลุกขนพอง ไอ้เหิม นั่นเองใช่ไหม ใครทำเอง ถึงเนื้อตัวยับเยินขนาดนั้น บอกข้ามา ข้าจะแก้แค้นให้เอง มันเป็นความโง่ของฉันเอง ที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำเตือน ถึงต้องเป็นแบบนี้ ฉันผิดไปแล้วจ้า โธ่ไอ้เหิม เอ็งไม่น่าตายอนาถเลย ข้าห้ามเอ็งแล้ว ไม่ให้ไปทำน้ำมันยางในป่ากองกอย ไม่ยอมเชื่อ ป้าทองได้ยินผัวพูดกับใครในลานบ้าน เลยตามมาดู พอได้เห็นภาพอันน่าสยดสยอง ถึงกับเป็นลมล้มพับ กำนันต้องช่วยประคองไว้ เรียกไอ้ก้านให้เอาตัวเข้าไปข้างใน พอแกหันหน้ามาอีกที ร่างของเหิมได้อันตรธานไปเสียแล้ว นึกสังหรณ์ใจเพื่อนจะมีอันเป็นไปในดงลึก ไปสู่สุคติเถอะไอ้เพื่อนยาก ข้ารับปากจะให้คนตามไปเก็บกระดูกเอ็งกับพวก กลับมาจากป่ากองกอย เส้นทางชีวิตของเพื่อนในวัยห้าว เมื่อถึงคราวต้องแยกย้ายไปมีครอบครัว มีลูกหลาน ต่างสูงวัยขึ้นทุกวัน อาชีพที่ทำแตกต่างกันไป ไอ้เหิมยึดอาชีพทำน้ำมันยาง มีพรรคพวกตามไปทำด้วย ตั้งชุมอยู่ในดงลึก ปกติจะเรียกที่พักของพวกทำอาชีพนี้ว่าหลุม ตามชื่อเจ้าของ หรือเรียกตามพื้นที่ ชื่อหลุมกองกอย เป็นป่าที่มีไม้ยางอยู่มาก ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำ เพราะกลัวเกรงผีสางในป่า กำนันหานเคยเตือนแล้ว เพื่อนคนนี้ไม่ยอมฟัง มาสำนึกตอนนี้มันสายไปแล้ว เสียงไฟจากหน้ารถยนต์สาดจ้าเข้ามาในลานบ้าน เป็นรถของทางการเข้ามาติดต่อกับกำนันหานตั้งแต่เช้า ได้ขอแรงให้ชาวบ้านหนองส้มป่อยช่วยค้นหาร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถยนต์ของคณะสำรวจป่าชาวต่างชาติตกลงในลำห้วย ทั้งหมดได้กลับมาอีกทีก็ค่อนมืด กำนันรีบลงจากเรือนมาต้อนรับ ร้องบอกไอ้ก้านให้เอาน้ำท่ามาต้อนรับ เจ้าหน้าที่นายนั้นเห็นจะรีบกลับ ได้แจ้งข่าวค้นหาร่างผู้เสียชีวิตครบแล้ว มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนคือพรานนำทาง เป็นลูกบ้านของกำนัน ภายหลังให้ปากคำแล้ว อนุญาตให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านได้ พอพูดจบ เจ้าหน้าที่นายนั้นได้ขับรถกลับออกไป อูบะ จะรีบกลับไปไหน ยังไม่ทันพูดกันรู้เรื่อง ทิศินพาร่างอันอิดโรย เหงื่อชุ่มโชกเข้ามารายงานพ่อกำนัน ไอ้มากรอดตายจ้ะพ่อกำนัน แต่เจ็บตัวเอาการตอนตกรถไม่ถึงกับสาหัส ว่าแต่มันกับพรานเฒ่าคำลือลงจากรถมาก่อน ตอนรถขับวนเอาคนไปส่ง ไอ้มากบอกจะมาขอโทษพ่อกำนันถึงบ้าน ได้เจอตัวมันยังครับ แกอัดควันบุหรี่ลึก หนังหน้าผากย่นจากความคิดกังวล เออ ช่างเถอะ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ข้าไม่ถือสา ว่าแต่เอ็งพักผ่อนให้พอนะ อีกวันข้าจะให้เอ็งกับไอ้น้อย ไอ้ช่วย ออกป่าไปตามข่าวไอ้เหิมกับคนบ้านเรา ที่เข้าไปทำน้ำมันยาง ในป่ากองกอย เอ็งเคยผ่านไปป่าแถวนั้นไหม ทิศินขากรรไกรค้าง พูดไม่ออก รู้สึกถึงเรื่องยุ่งยากให้ต้องตามแก้อีกแล้ว ฉันเคยผ่านไปจ้ะพ่อกำนัน ตามรอยกระทิงเมื่อ3 เดือนก่อน ผ่านไปแถวนั้นเลยแวะไปเยี่ยมลุงเหิม ไอ้เทิด ไอ้หน่อง กับเมียของมัน ยังสุขสบายดีกันทุกคน ลุงเหิมบอกกับฉันว่าน้ำมันยางได้พอแล้ว จะขนขึ้นเกวียนเอาออกมา แต่ฉันไม่ได้ตามข่าว เพราะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ข้ายังไม่เห็นไอ้เหิม เอาน้ำมันยางออกมาขาย ชักตะหงิดตะหงิดใจแล้ว ข่าวคราวมันหายไปนาน คนบ้านเราทั้งนั้น เห็นต้องให้เอ็งไปตามข่าวดู ใช่ว่าข้าจะแช่งชัก หากมีอันเป็นไป ก็ให้เอากระดูกกลับมา ข้าจะทำบุญให้ พ่อกำนันน้ำใจงามจ้ะ เป็นห่วงลูกบ้านทุกคน ไว้พรุ่งนี้ฉันจะแวะไปบอกสองคนนั่น ให้เตรียมตัวออกป่า เออ เอ็งรีบไปละกัน กำนันพูดตัดบทแล้วโบกมือไล่ให้กลับไปพักผ่อน รุ่งเช้าทิศินลุกขึ้นมาอาบน้ำ เอามะขามขัดผิวจนเหลือง พอเช็ดเนื้อเช็ดตัวแห้ง มานั่งประทินผิวหน้ากระจกเงา ผิวปากไปด้วยอย่างอารมณ์ดี ทาแป้งเย็นตามเนื้อตัวจนหอม หวีผมเผ้าเรียบร้อย เอาน้ำมันชโลมเส้นผมจะเป็นเงา ใส่แต่กางเกงขาก๊วย ได้ผ้าขาวม้าผืนใหม่เป็นมันระยิบ มาคลุมอกคลุมไหล่ พาดปลายไปด้านหลัง อวดหุ่นงามกล้ามเป็นมัด จะไปไหนอีกล่ะ อยู่ไม่ติดบ้านเลย เสียงทักมาจากด้านหลัง ทิดสินหันไปก็เห็นสีหน้าบึ้งตึงของทิพเกสร ฉันจะไปบอกข่าวพรานน้อยกับพรานช่วย พรุ่งนี้จะต้องออกป่ากันอีกแล้ว ฝากแม่เกสรดูแลบ้านด้วยนะ นางไม้จ้องจับผิด รู้นะว่าจะไปจีบสาว โกหก จะไปเที่ยวบ้านสาวแอนไม่ว่า ลุกขึ้นมาแต่งองค์ตั้งแต่เช้ามืด ฉันจะแวะไปเยี่ยมบ้านลุงเฟิร์มเอง แกกำลังไข้อยู่ คนเราจะดูดำดูดีกันก็ตอนป่วยไข้นี่แหละ ทำเป็นพูดดีไป นางไม้เชิดหน้าค้อนตาคว่ำ ทิดสินยิ้มอวดฟันขาว เพราะใช้กิ่งข่อยและเกลือขัดฟันทุกวัน แบกกล้วยทั้งเครือจะไปฝากว่าที่พ่อตา นางไม้เข้ามาขวางหน้าเสียก่อน บอกมีศัตรูดักตีหัว อยู่ทางเข้าบ้านหญิงสาว มันกำลังหึงหวง ไม่อยากให้ไปยุ่มย่ามกับผู้หญิงที่หมายปอง ทิดสินอุทานออกมาคงจะเป็นไอ้จอมนักเลงต่างบ้านที่มาติดพันแอน พ่อไอ้จอมเป็นผู้ใหญ่บ้าน คุ้นเคยกับกำนันหาร แล้วยังมีไอ้ไม้ไอ้เอี่ยมสองเลี้ยวล้อ เลยชอบมาทำกลาง แต่ทิดสินไม่เคยกลัวนักเลงหมาเห่าพวกนี้ ทิพเกสรเป็นนางไม้ประจำต้นสะเดา อายุนับร้อยปี ต้นอยู่หลังบ้าน ใครมาสร้างบ้านปลูกเรือน ตั้งถิ่นฐานแถวนี้จะเจอแรงเฮี้ยนจนอยู่ไม่ได้ ยกเว้นแต่ทิดสินมีแต่โชคชัย ตอนไม่อยู่บ้าน เธอจะดูแลทรัพย์สินให้ เช้านี้เธอเกรงทิดสินจะเสียทีคนร้าย จึงหยิบดอกชบาทัดใบหู มาทัดให้กับทิดสินบ้าง บอกมันจะช่วยกำบังตาจากศัตรู แล้วยังเหน็บกิ่งกาหลงให้ที่ชายพก ของสิ่งนี้จะช่วยเจ้าพ้นภัยในป่า ถ้าเจอนางไม้ รุกขเทวดา รุกขเทวดา ท่านจะช่วยคุ้มครอง ได้จ้ะแม่เกสร ฉันจะเก็บรักษาไว้อย่างดี ทิดสินยิ้มเห็นฟันขาว อวดเสน่ห์หนุ่มหุ่นล่ำ แบกกล้วยขึ้นบ่าเดินออกไป พวกหมาได้กลิ่นของหอม แสลงจมูกอย่างแรง พากันจามฟืดจามฟาด นางไม้ยิ้มอย่างเอ็นดู มองตามหลัง เพราะโปรยเสน่ห์แบบนี้ไง ถึงได้เห็นใจยอมช่วย เจ้าพวกนั้นมันจ้องจะกำจัดศัตรูหัวใจ ถ้าประมาทก็คงโดนดีเข้าสักวัน เรือนของลุงเฟิร์มแกกำลังนอนให้เมียหยอดน้ำข้าวต้ม ครางโอดครางโอย บอกไม่เอาอีกแล้วทองทั้งชาตินี้ชาติหน้า โดนผีเฝ้ากุดดอนฟ้าผ่าทรมานทรกรรมกว่าจะรอดออกมาได้ แอนจะเช็ดคราบน้ำข้าวให้พ่อ ได้ยินเสียงขานมาจากใต้บันได ทีแรกนึกว่าเป็นพวกไอ้จอม พักนี้ชอบมาก่อแก่ตามตื้อไม่เลิก เธอไม่อยากคบผู้ชายนิสัยนักเลง พ่อเฟิร์มยิ่งไม่ชอบหน้าไอ้จอม พวกนี้มันนักเลงเหล้ายา นักเลงพนัน สารพัดอบายมุขไม่ทำมาหากิน แอน นี่ฉันน้าสินเองนะ ฉันขอขึ้นไปเยี่ยมลุงเฟิร์มที อ้าวน้าสินเอง ขึ้นมาสิจ๊ะ พ่อกำลังบ่นคิดถึงอยู่เชียว เสียงขานหวานใสดังตอบรับมา ทิสินพาหุ่นงามขึ้นบันได ลุงเฟิร์มลืมตามองครางอือ หุ่นมันช่างเด็ดดวงดีแท้ หล่อเหมือนพระเอกลิเกที่กำนันจ้างมาแสดงแก้บน แอนเอามืออุบปากหัวเราะดังคิกคัก เขาคิดยังไงถึงเอาดอกไม้มาทัดหู ป้าทองปกติไม่ค่อยกินเส้นกับทิดสิน เพราะเป็นพรานป่ายากจน ตั้งแต่ช่วยชีวิตผัวของแก รอดออกมาจากกรุดอนฟ้าผ่ามาได้ เลยหันมาพูดจาดีด้วย ถึงใจหนึ่งจะอยากส่งเสริมนายจอม ลูกผู้ใหญ่เบิ้ม เห็นเป็นคนมีฐานะ แต่ผัวไม่เอาด้วย บอกมันเป็นนักเลงการพนัน ทรัพย์สมบัติของพ่อจะต้องถูกผลาญหมดไปสักวัน ให้เกี่ยวดองด้วย วันหน้าลูกสาวจะลำบาก ลุงเฟิร์มอาการดีขึ้น ฉันค่อยโล่งใจหน่อย พรุ่งนี้ฉันจะออกป่าไปตามข่าวลุงเหิม ที่หลุมกองกอย พ่อกำนันเป็นห่วงเห็นเงียบหายไปเลยสั่งให้ฉันไปตาม แถวนั้นมีว่านยาดีแก้อาการช้ำใน ขากลับจะเอามาฝากจ้ะ อ้าว ไหนนะ อยู่ไม่ติดบ้านเลย มีงานตลอด แอนกล่าวอย่างน้อยใจ เรียกพี่สิ ลูกแอน ทิสินเป็นผู้ช่วยกำนัน ทำผลงานไว้ก็มาก วันหน้าคงได้กินตำแหน่งแทนกำนันหาร ลุงเฟิร์มเอ่ยปากชม ฉันไม่ฝักใฝ่ไปทางนั้นหรอกจ้ะ ช่วยได้ก็ช่วย ป้าทองเอายาฉุนมาให้สูบ ทิสินอัดควันเข้าไป รู้สึกมันแสบคอ ฉุนจนน้ำตาเล็ด แต่ก็ยังยิ้มออกมาได้เต็มหน้า พูดคุยได้ครู่ใหญ่ก็ขอตัวลงจากเรือน จะไปบอกข่าวให้พรานช่วยกับพรานน้อย เตรียมตัวออกป่าวันพรุ่งนี้ ตามคำสั่งของกำนัน